สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมา เล่นเกม ให้ดูค่ะ พอดีว่าหนูมีเกมเยอะเลยนะคะ จากใน iPad ค่ะ
ไปเลย
เที่ยวนี้หนูไม่ได้ทำ TikTok ค่ะ อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ แบบไหมว่า เราใส่ชุดอะไรกันหนูคะ เราใส่ชุดวันนี้ค่ะ ช่วงนี้เราก็ไม่ได้ทำคลิปเยอะเลยนะคะ มาดูจากในกระเป๋าที่ทำ สะสมของได้เยอะเลยค่ะ สะสมไปว่า แบบ ช่วงที่แบบ เดี๋ยวหนูจะไป พอดีว่ามีแผน มีแฟนในเกมนะเยอะเลยนะคะ แถมมี ใครๆก็รู้จักเกม ไหมคะ มาถ้าแล้วค่ะหนึ่งในเราจะมีเกมบล็อกอาร์ตด้วยค่ะ แล้วแถมก็จะ ไปกินพิซซ่ากันก็จะสะสมพิซซ่าเข้าไปเลยนะคะ เราจะสะสมพิซซ่าได้เยอะหน่อย เราจะหาเงินด้วย นี่ค่ะก่อนแรกก็จะไป หาเงิน ก่อน อันอยู่ตรงนู้นใช่ไหม อ๋อรู้แล้วมันอยู่ตรงนู้นนั่นเอง พอดีว่าพี่เป็นคนรวยสุดใน ใครที่มีของจับคอนใช่ไหม ก็จะเป็นคนด้วยกับรวยสุดคือว่าพี่เงินพี่มันน้อยเนาะ ไม่ใช่ พี่ต้องใช้ทางนี้บ่อยๆทำไมพี่ถึงใช้ตรงทางนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันง่าย ตรงไหนวะ เวลาไปเบสไหมเดี๋ยวเวลาจะไม่หมด ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำ ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำ ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะได้ตังค์ แล้ว ชอบเสียงว่า ถ้าเราก็จะไป ซื้อ ของนะ แต่ก็บอกไหมว่าพี่มีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่ามีค่ะ ก็คือเราจะมาซื้อน้ำมะพร้าว คือมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราข้ามเลยในโทรศัพท์ แล้วก็จะเห็นไหมว่าพี่มี ทุกอย่างที่เหมือนกันทั้งแมวทั้ง หมูเลยค่ะ และดอง